ต่ายน้อยหรรษาตอนที่40วันนี้เราก็สร้างหุ่นยนต์กันนี่ นี่ นี่คน ฉันจะให้หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ ครัวนะ พ่อครัว นี่กดเปิดระบบแล้ว เปิดระบบเปิดระบบ เรียบร้อยทำอาหารเนี่ยเวลาทำอาหารแล้ว นี่ แล้วก็ตัดนี่ดิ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 โอ้เอาเสื้อขาดเลยเหรอ ฉันจะได้กินแล้วสินะ อามงำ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  ตาย เฮ้ยเดี๋ยวจะแดงล่ะ ดึงดึง จะแดงมานี่ได้ละ นี่ กินอาหารเลิกอ่านหนังสือ มานี่แล้วเนี่ยนี่ ปาน บาเน่าๆเนี่ยนะ ไม่อยากกินแต่เจ้าก็ต้องกินเอา จำอะไรกูไม่ใช่มานี่นี่แล้วมันสติ๊กแครอทนี่ไหม สติ๊กแครอทก็ยังให้อภัยได้อยู่นะ ฮะ นี่มันตัวอะไรมันเป็ดเนี่ย ตีแน่ ระบบ ล้วนแล้ว ฉันจะได้กินแครอททำไมแครอทใหญ่ขนาดเนี้ย เรื่องนี้ความโตโอ้ ใหญ่มากเลยอ่ะ เอาจะเป็นใจเฉยเลย